ดีครับวันนี้มันแกะกล่อง ลำโพงนะครับ มันเป็นลำโพงบลูทูธยี่ห้อ d-power นะครับ รุ่น เอ็ม สองร้อย ซึ่ง เมื่อก่อนไปฟังของเพื่อนเสียงดัง โอเคนะครับสมราคา ตัวนี้ได้มา ตัวละสามร้อยสิบห้านะครับ สามร้อยสิบห้า เบส ดังใช้ได้นะครับเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยคือออกหมด <coughs> ที่ สั่งมาสองตัวเพราะว่ามันมีระบบ ที ดับเบิลยู เอส ตรงนี้ ก็ คือ ลำโพงสองตัวเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกันได้เป็นระบบสเตอริโอเวลาเราใช้ เวลาเราใช้ เป็นแบบบลูทูธนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเสียบ ยู เอส บี เนี่ย มันก็จะเชื่อมต่อกันไม่ได้สองตัวหรือถ้าเกิดว่าเราใช้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็เชื่อมต่อสองตัวไม่ได้ ในโหมดบลูทูธเท่านั้นนะครับที่เชื่อมต่อสองตัวได้ ข้างหลังก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับแล้วก็ ที่ชาร์จ ช่องชาร์จช่องเสียบ เอส ดี card ช่องเสียบ ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ด้านหน้าก็ มีปุ่มพอสปุ่ม เดินหน้าถอยหลังของของไฟล์ ของคลิปนะครับ หรือว่าของไฟล์เพลงที่เราเปิดแล้วก็มีปุ่มโหมด โหมดนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้เป็นอะไรเช่นเป็นบลูทูธ เป็น เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเป็น ยู เอส บี นะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ย ในกล่องก็จะมี สาย เอ ยู เอ็กซ์ มาให้แล้วก็ สายชาร์จนะครับ แล้วก็คู่มือ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือจริงๆแล้วผม ผมเคยแกะแล้วก็มาใช้แล้วนะครับแต่ว่า ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับสองตัว
Power on. Bluetooth mode.
แล้วก็เปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ
Power on. Bluetooth mode.
อันนี้เสียงนี้มันก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างลำโพง สองตัวนะครับ เดี๋ยว จะลองเทสดูนะครับว่าเสียงดีประมาณไหน
The Bluetooth device is connected successfully.
อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหาเพลง YouTube ที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะแยก ห่างกันหน่อยนะครับ อ่านี่ ประมาณนี้นะครับ ลองเทสนะครับ เมื่อกี้เป็นเสียงสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะทดลอง เสียงตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ปิดก่อนนะครับ ปิด
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
โอเค เพลงเดิมนะครับ อันนี้เป็นเสียงจากลำโพงตัวเดียวนะครับ ก็สรุป สรุปก็คือลำโพงชุดนี้ก็ก็โอเคนะครับ ใช้ได้สมราคา เสียงก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังเมื่อกี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการลำโพงดีๆ งบไม่มาก ก็ d-power M สองร้อย เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่ง ที่ ที่เสียงดีเกิน คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ บริษัท d-power แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าอยากจะแนะนำ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ